ถวายพระพร บรมราชชนนีพันปีหลวง ศูนย์รวมใจไทยทั้งปวง ที่ยึดมั่น ทรงพระคุณ เหลือล้นเกินรำพัน เพื่อคนไทยทั้งนั้นสถาพร อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศไทย ถวายพระพรให้สโมสร นิราชร้างโรคามาบั่นทอน สถาพร ยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด รายการดูดีมีธรรม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรามีธรรมะดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ทำนำบุญเช้านี้มีกิจกรรมงานบุญที่ไหน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ที่ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแม่แห่งชาติ วัดสนามชัยจัดให้มีงานบุญตักบาตรและกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม คุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสพาคุณแม่ไปร่วมทำบุญและร่วมกิจกรรมบุญต่างๆ ได้ที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรมแห่งนี้นะครับ และวัดสนามชัยก็ขอประชาสัมพันธ์งานบุญบวชเนกขัมมะ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมศกนี้ โดยจะจัดให้มีกิจกรรม รักษาศีลปฏิบัติธรรม ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และจัดสลากพัดซึ่งเป็นสลากผลไม้ ซึ่งหายากมากแล้วในประเทศไทย หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะร่วมกิจกรรมบุญในครั้งนี้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม และหลังจากที่ประเทศไทยของเราประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ประชาชนชาวไทยต่างร่วมแรงร่วมใจจนสามารถควบคุมวิกฤตในครั้งนี้ได้นั้น กิจกรรมงานบุญต่างๆ ก็กลับมาสู่ภาวะปกติอีกครั้ง วัดสนามชัยจึงได้สร้างศาลาการเปรียญหรือศาลาอเนกประสงค์ เนื่องจากวัดสนามชัยแห่งนี้ เมื่อมีการจัดกิจกรรมงานบุญใดๆขึ้น ก็จะมีประชาชนผู้ใจบุญต่างเดินทางมาร่วมในงานบุญของวัดสนามชัยเป็นจำนวนมาก จึงจัดสร้างเพื่อรองรับศรัทธาของประชาชนผู้ใจบุญทุกท่าน และได้ทำการวางศิลาฤกษ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการก่อสร้าง หากคุณผู้ชมท่านใดอยากจะร่วมในการสร้างท้าวรวัตถุ ศาสนวัตถุต่างๆ เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ที่วัดสนามชัยแห่งนี้มีหลวงพ่อพุทธชัยมงคล ที่ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีให้ความเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลังเก่า เมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมเยียน ต้องไม่พลาดที่จะไปกราบสักการะบูชา ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะครับ ใกล้ๆกันนั่นเอง ยังมีหลวงพ่อทันใจของวัดสนามชัย ที่จัดสร้างขึ้นจากประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี และประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ ด้วยก้อนดินและมวลสารมงคล ร่วมกันผสม ร่วมกันปั้น ก่อจนเป็นรูปพระปฏิมากร ที่มีความงดงาม อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ และคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางไปยังภาคใต้ ทางวัดสนามชัยราชสัทธาธรรม ได้นำรูปหล่อของไอ้ไข่มาไว้ยังวัดสนามชัยแห่งนี้ เพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ วัดสนามชัยราชสัทธาธรรม เป็นวัดที่สงบร่มรื่นในบรรยากาศสวนผลไม้ มีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบการมารักษาศีลปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งเรื่องราวที่สำคัญที่น่ามาค้นหานะครับ ก็คือตำนานราชาเพลงลูกทุ่งไทยในอดีต คุณสุรพลสมบัติเจริญ ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง มีความเกี่ยวข้องอย่างไร กับวัดสนามชัยแห่งนี้ คุณผู้ชมคงต้องมาหาคำตอบด้วยตนเองแล้วนะครับ เรียกได้ว่า วัดสนามชัยราชสัทธาธรรมแห่งนี้ เป็นอีกวัดที่น่าเดินทางมาทำบุญเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงจังหวัดราชบุรีครับ
อาตมาภาพจะขอบอกบุญต่อญาติโยมทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมกันสร้าง ศาลาในประสงค์หลังใหม่และศาลาในประสงค์อันนี้ก็จะได้ทำกิจกรรมในทางพิธีต่างๆของวัดสนามชัยต่อไป ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรให้สมมาตรปรารถนาขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นฝันยืนและขอให้โยมโชคดีทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม